เริ่มตาแรกที่สดใสกับ Mobile Legends ในแรง ตัวที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ จอย แต่นี่เชื่อนะครับ บางคนเขาเรียกว่าจอย อันนี้บางคนนะ เพราะว่านี่ คือแบบผมอ่านจากจอยเป็นจ้อย เพราะว่านี่บางทีนี่ผมก็สับสนกับชื่อน้องเหมือนกัน ถามว่าตัวไหนก็เดี๋ยวน่าจะอยู่ตำแหน่งป่าปะ อันนี้ นี่ตัวนี้ ผมอ่านไว้เว็บแรกเป็นจอย ไม่ดิ ไอ้นี่อ่านไว้เว็บแรกเป็นจ้อย ไม่ก็ไอจอย โอเค แล้วเราจะมาเล่นน้องกันในวันนี้ ฝั่งคนไทย3คน ตึงแน่นอนเชื่อ แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นน้องในตำแหน่งป่า แล้วก็มีสกินเข้าด้วย วันนี้เลยน่าจะโอเคอยู่ โอ้ แต่เรามีธงดาว3ตัวฝั่งนู้นน่าจะไม่เลิศแล้ว ผู้เล่นธงดาว3ตัวน่าอันตราย ใช่นะครับ ผู้เล่นธงดาวเนี่ย อันตรายทุกคน บอกเลย อันตรายมากๆแหลกด้วยเมื่อกี้ โคตรดี โอเค ให้ดูประมาณนี้แล้วก็แป๊บนึง โอเค มาละ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
แบตอาจจะน้อยหน่อยนะตอนนี้ แต่เชื่อเล่นป่าได้แต่ เวลาโดนหายละ
Better follow the beat.
นายคงมาช่วยฟาร์มใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหม
A blessed Leonin will be the blessing upon Leonin.
โอ้ ขอบคุณทุกคนมาช่วยฟาร์มนะ แต่ก็เชื่อกูพกพันหยิบมาด้วยวันนี้ อันนี้คือไม่ได้แชทไม่ได้อะไรกันเลย แต่เขาเหมือนรู้ใจกันมากเลย
Stopping joy.
คลิปนี้ขอบคุณมากเลยครับ ความร่วมมือดีมาก ขออนุญาตหนึ่งเจาะ
I could use some cupcakes now.
ตัวนี้ skill 2มันต้องกดตามจังหวะด้วยไม่งั้น stack มันไม่ขึ้น แล้วก็ skill 1ถ้าเราใช้โดนมันจะเป็นการ มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วย เมื่อกี้เขาป่วนป่าเรา เราแค่ทำแค่พอไล่ไป ตัวนี้จะมี stack อยู่2แบบก็คือ stack แบบสี่เหลี่ยมไอ้นี่ กับหัวกับ
Not a cake, but just as good.
ไอ้นี่ รูปสายฟ้าแล้วซึ่งสายฟ้าน่าจะเร็วหรือไม่ก็แรงกว่ามั้งครับ
But now?
มีตัวหนึ่งแหลม ขออนุญาตเลย
I'm the bearer of the blessing, custodian of all Leonen's
เพื่อน อย่าลืมนะเพื่อน แล้วกูจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนจะตายแล้ว โอ้
Sometimes curiosity feeds the cat.
เราหนีรอด แล้วก็เกือบตายเมื่อกี้ อู้ใจหายใจความมืดเมื่อกี้
Love makes a family.
แกกลางเพื่อไอเมีย
I will always remember that.
เพื่อน
I, Joy, am no longer
เราขอนะเพื่อน ช็อตเลย วิ่งไล่ช็อตแล้วจังหวะนี้ แตก เดี๋ยวเราไปดูต้นทาง ให้ครับ
Da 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 ha!
ไม่น่ามี แต่ตรงนี้มี เพราะฉะนั้นต้องขี่ เรามีสิทธิ์สู้เขาไม่ได้ด้วย กินละ มีมาด้วย เพื่อนมีฮิว มากเพื่อน
Impressive. Understood. Great play. Impressive. Killing spree.
Lightning flash incoming!
Oh no! Cardiac arrest condition!
เมื่อกี้เราเกือบตายเลย
Initiate retreat. Ally has been slain.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ชิบหายละ
There's no stopping joy!
เออ <laughs> ไม่ตาย แล้วก็รอดด้วย อ๋อ
Understood.
จอยถ้ามันเกิด
Always the monotony one, but at least it's fun.
มันจะ ไอ้นั่นมาก
Our turret has been destroyed. Unstoppable!
You dizzy now?
น้องเกิดน้องโหดนะบอกไว้ ดันสแต็กมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาใหม่
Monster kill! Double kill! Your team destroyed a turret!
อ้อม ผมพากชีวิตเขาได้แล้วครับผมหนีเลย
Impressive! Impressive! That was amazing! Great play! Initiate retreat!
Tapping your foot now?
Launch attack! Understood.
Leonin exclusive? No?
โดนตันเยอะไปหน่อย
Annoy the king and you get a tiger.
จอย เราเข้าไม่ได้
Your team destroyed a turret!
Let's get moving!
Initiate retreat!
ตัวนี้ฉายาปิกาจู
Understood.
บอกไว้
I never miss a beat.
Legendary! Ally has been slain.
โอ้โอ
Initiate retreat!
แล้วต้องไปช่วย เพื่อนอย่างรวดเร็วที่สุด
They will soon learn this short-tailed Leonin isn't as cute as it seems.
Launch attack! Mega kill!
Please don't
เราวิ่งมาช็อตแล้วเพื่อน โดนขี่เมื่อกี้ แต่ไม่ตาย ทางนู้นเขาตีแรง โอ้ย รออีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็ได้ทีละ โดนตันอีกแล้วตันนานเลยเมื่อกี้ ทางนู้นเขายังสู้เราไม่ค่อยได้ เขาโดนกดไม่ให้ไอ้นี่มาตีไอ้นี่ มาตีเต่า
And marry the city and you get a husband.
หายละ ผมไม่ตายเมื่อกี้แล้วจะตายแล้ว เอาว่าเดี๋ยวเอาไปตอนผมเกิดแล้วแล้วกันนะ
Not gonna stop here.
โอเคเกิดแล้ว ต่อเลย
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
ไม่แน่ใจว่าวิธีนี้ผมจะไหวหรือเปล่านะ แต่ไม่ลองไม่รู้ครับ เกมไม่ไหว งั้นดูเกมต่อจากนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้ผู้ชมเบื่อ
Our turret has been destroyed.
The heat is up.
เกิดละ กันบนแล้วเอาหลอด X2 น่าจะได้ละ
A blessed Leonin will be the blessing upon Leonins.
น่าจะจบ ได้ ถ้าเอาหลอดได้
Our turret has been destroyed.
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ฟาร์มป่า ผมล้วงใครไม่ได้แน่เลย ทางนู้นเขาเกิดแล้วอะ
I'm the bearer of the blessing, the custodian of all Leonin's future and joy.
ฮะ อีกแล้ว
Sometimes we change the path.
Initiate retreat. Initiate retreat. Our turret is under attack. Initiate retreat.
I am the
You have been slain.
ขอบคุณทุกคนที่นี่มาเล่นในตอนนี้ แต่ว่านี่พวกคุณยื้อจนสุดแล้ว ผมน่าจะทำอะไรได้ในฐานะป่า เอื้อ อือ
Never gonna stop here. They will soon learn this short-tailed Leonin isn't as cute as it seems.
ผมจะไม่ยอมแพ้แม้ว่านี่ เพราะว่านี่คือแรง และผมไม่อยากจะทำให้มันไปซ้ำประวัติไอตอนอยู่โรงเรียน ตีหลอดตีหลอดได้
No, I am
ตีหลอดได้
Will always remember that. I am the
เราอยู่กลางเขาหลอด X2 เข้ากลางแล้ว ได้เวลาตีแล้วครับผม
Now,
ตีเมืองจริง แล้วหลอด X2 เราไปอันนี้ล่าง ต้องมีหนึ่งคนที่หายไปตรงตอนนี้ ก็คือผมที่จะไปเคลียร์คลิปเพื่อให้หลอด X2 เราได้ไปต่อ และเราจะทะลวงป้อมมัน
I, Joy, am no longer a stray.
ไม่นะหลอด X2 อย่างน้อยหลอด X2 เขาก็นี่ทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้ว คือการตอดเลือดไอ้นี่แครี่ฝั่งเขา ตอนนี้ฝั่งเขาน่าจะไอ้เป้าน้อยกว่าเราแล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะชนะได้ในไม่นานนี้
The beat is up!
ผมต้องตัดไปตอนที่อันนี้ผมวิ่งไปถึงนู่นอ่ะ
Your team destroyed a turret.
โอเค ลำบากลำบนในการอัดคลิปเหลือเกินเมื่อกี้
I'm the bearer of the blessing, custodian of all Leonin's future and joy.